เรื่องราวนี้หลายคนยังคงจับตามองตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
ถูกต้อง
เรียกได้ว่าร้อนข้ามสัปดาห์เลยทีเดียว คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของการปิดฉากรักระหว่างโยเกิร์ตแล้วก็พีเคพิธีกรชื่อดัง
อืม คุณพีเค กี่ปีนะสิบสอง
โอ้โห
ปีได้ไหม
สิบสอง ปีที่คบหากันและก็การแต่งงาน
เออ
ห้า ปี
รวมๆ ห้าปีเรียกว่าเป็นข่าวที่หลายคนนั้นช็อกวงการมากๆแต่แน่นอนว่าหลังจากเรื่องราวต่างๆ
อืม ใช่
เรื่องของชีวิตคู่นั้นจะจบไปจะจบลงแล้ว
อืมอืมอืม
แต่เรื่องราวความดราม่าและก็การให้กำลังใจนั้นนะฮะ
อืม
ยังคงมีอย่างต่อเนื่องที่ตอนนี้นี่หลายคนนั้นนะฮะ
ใช่ใช่
โฟกัสไปที่ในส่วนของสาวโยเกิร์ตใช่ไหม
อ่ะอืมอืมอืม
โอ้โหเรียกว่าเป็นพลังหญิงผู้หญิงที่ส่งกุมมือจับมือกันเลย เพื่อส่งกำลังใจให้เธอกัน
อืมอืม
แน่นอนครับว่าหลากหลายโมเมนต์นะฮะที่หลายคนนั้นจับตามองอย่างช็อตนี้ ใช่ไหมน้องแพรวช็อตนี้ที่หลายคนพูดถึงกันปะ
เออคือมีการพูดถึงเนาะหลายๆคนก็ออกมาให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายรวมถึงมีการพูดถึงมีการวิจารณ์
อืม ฮะ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องราวของภาษากาย
อืม
ระหว่างทั้งสองคนเนาะเออแบบโอ้โหช็อตนี้อย่างที่ว่าก็คือเป็นช็อตที่โยเกิร์ตเนี่ยปล่อยมือปล่อยมือพีเค
โอ้ อืม อืม เป็นการบอกเป็น
อ่ะเรียก
เป็นเป็นภาษากายว่า
หยิบ อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูขอ
อุ้ย อุ้ย
คุณผู้ชมสามารถซูมๆไปชัดๆ อ่ะ อ่ะมีซีจีบางนิดนึง
อ่ะอ่ะอ่ะ
หนู หนูขอพอแค่นี้เถอะ อารมณ์ประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นในในในการตีความหมายกันของคนในโลกออนไลน์นะฮะ
เออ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  อ่ะอ่ะ แต่นอกจากเรื่องนี้แล้วมันยังมีประเด็นร้อนอีกก็คือเหล่าบรรดาคนบันเทิงต่างออกมาให้กำลังใจฝ่ายของโยเกิร์ตคือออกมาให้กำลังใจโยเกิร์ตอะอย่างเช่นที่ทราบก็คือพี่หนิงปณิตพี่หนิงแล้วก็พี่บูมพี่บูมสุภาพรที่ออกมาและอีกคนหนึ่งที่แซ่บไม่แพ้กัน
อืม ครับ เออ โยเกิร์ตถูกต้อง อ่า บูมอืม อันนี้หลายคนจับตามองมาก
เออ
เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาไม่คิดหลายคนในโลกออนไลน์ ไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนออกมาพูดเพราะว่านั่นก็คืออดีตหวานใจของคุณพีเคอย่างคุณกาละแมพัชรศรีเบญจมาศนั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ออกมาพูดถึงประเด็นนี้
อืมอืมอืม
เนี่ยเธอบอกเลยว่าพี่แมร์ support โยเกิร์ต
เออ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 
อืมผ่านทางไลฟ์สดที่เธอขายของอยู่
ใช่ใช่ใช่คือก่อนหน้านี้เธอออกมาพูดประมาณว่าเรื่องเนี้ยต้องถึงยุถึงหูโยเกิร์ต
นะฮะ เออ
ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ขอให้ถึงหูอีกคนอีกคนคนไหนก็ไม่รู้นะแล้วก็ยังฝากบอกโยเกิร์ตอีกว่าฝากบอกผ่านไลฟ์สดที่เธอขายของอ่ะหนูจะมีสิ่งดีๆที่เข้ามาเชื่อพี่แล้วก็แบบทำท่าทุบอกด้วย
เออ ว่า เชื่อพี่ล้านเปอร์เซ็นต์ หนูจะดีหนูจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ใช่
ซึ่ง
เออ
เรื่องนี้หลายๆคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์และก็มองมุมมองกันหลายคอมเมนต์เลย
อืมอืม
เอาเป็นว่าเราไปฟังคลิปเสียงอันนี้สักหน่อยนะฮะที่พี่กะละแมพูดถึงประเด็นร้อนนะฮะ
อืม ค่ะ
ไปฟังกันครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจเขาอยู่ support ฉันพูด
Support ใคร
โยเกิร์ตดิ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออดิ กล้าพูดเลย
พี่แม่เขาพูดว่าเขา support โยเกิร์ต
ฉัน support โยเกิร์ต
หนูก็ support โยเกิร์ต
เออ เจง เจงเจง
เรามา support โยเกิร์ตกันเถอะทุกคน support โยเกิร์ต support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่งไป
support พอ เออใช่ support โยเกิร์ต เออ
support เลขหนึ่ง support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
ขนลุกขนลุก
support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
เรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ตฉันพูดเลย
support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ต ก็ถึงหูอีกคนหนึ่งอะ
แล้วเดี๋ยวพี่แม่
หนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
เดี๋ยวก็ดราม่าหรอก
หนูจะมีสิ่งดีเข้ามาจริงๆ
support โยเกิร์ต
เชื่อพี่ เชื่อพี่
support โยเกิร์ต
เชื่อพี่
support โยเกิร์ต
ตกลงกูขายของหรืออะไรวะ แม่งโปรข่าวไม่รู้จะอ่านอะไร มีอยู่ข่าวเดียวทำถูกไหมวันสองวันเนี้ย feed ข่าวไม่รู้จะอ่านอะไรเลย ขนาดไม่ได้ดูยังเด้งขึ้นมาเลย
พี่
ชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดี
เฮ้ย
เห็นไหมชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์และหนูจะเจอกับคนที่ดี
หนูโชคดีมากค่ะประโยคประโยคไม่ต้องก็นี่พูดเลยนะ
ไม่คือแบบ inner พี่กาละแมร์คือท่าทางเสียงอะไรแล้วก็แล้วแต่ไม่
หนูโชคดีมากค่ะจบ
อืม
แปลกใจเลยที่หลายคนออกมาพูดถึง
เออไม่แต่จริงๆคือพอ
เออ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 
จากใจฉันพูดเลย
มันเป็นประเด็นเรื่องราวของความรัก
อืมอืม
และก็
หนูโชค
อืม
มี
ดี
อืม
การโยงของคนที่สาม
มากค่ะจบค่ะ
เข้ามาปุ๊บแน่นอนว่าผู้ที่หลายๆคนมองว่าถูกกระทำเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เขาจะได้รับความเขาเรียกว่าเห็นอกเห็นใจอย่างแน่นอนจำได้ไหมในรายการพี่หนิงบอกพี่ พี เค ว่า
อืม
เตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้
อืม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 
อืมและก็นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณแล้วกันนะฮะที่เกิดขึ้นและก็มีคนให้กำลังใจคุณโยเกิร์ตอย่างต่อเนื่องนะฮะ
มองเป็นอีกมุมหนึ่งดีกว่าก็เป็นการส่งต่อกำลังใจเพื่อนหญิงพลังหญิงกันอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะ
เออ ใช่ อืม